อ้าว ทำไม อ๋อ หน้าจอมาแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่ทุกคนฮะ สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีฮะ สวัสดีนะฮะ มีใครอยากเล่นด้วยไหมฮะ ยังไม่ทันมีคนมาดูอ๋อเดี๋ยว สวัสดีทุกคนนะฮะ มารายงานตัวกันหน่อยนะฮะ สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีค่ะธนาเทพ สวัสดีเซนเซโต้ด้วยมาคนแรกเลยวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนดูด้วยฮะ สวัสดีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มา ใครยังไม่ทำการบ้านบ้างเนี่ย สารภาพมาก่อนเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ พี่แหนมมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ สารภาพบาปมาดีๆเลยนะ วันหยุด เสาร์อาทิตย์ ใครยังไม่ได้ทำการบ้าน <laughs> เราเดอร์คนแรก อ๋อ สวัสดีด้วย นินจาสวัสดีด้วยนะฮะ สุกัญญาสวัสดีด้วยนะฮะ ผม ไม่เล่นนะ ผมกาก กากกว่าพี่อีกเหรอ <laughs> พี่ว่าพี่กากแล้วนะครับ มาทันนะฮะ วันนี้มาทันน้องมีนาสวัสดีนะ น้องนนท์สวัสดีนะฮะ คนแรกเลยดีครับสวัสดีน้องทีบีด้วยนะครับ มีใครอยากเล่นด้วยปะ มามะ ใครที่ยังไม่ได้ทำงานการบ้านนะยังไม่ได้ทำการบ้านนะ สวัสดีฮะ คนดูเยอะจังเลยนะฮะ <laughs> ดูเยอะช่วงแรกหรือเปล่านะสวัสดีฮะน้องสำออนมาคนแรกเลยสวัสดีครับ ผมไม่ได้ทำการบ้านพี่ตีเลยนะ <laughs> สวัสดีนะครับ FC ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยน้องอาร์มสวัสดีด้วยนะ ชนะการอ๋อเพิ่งสอบโอเนเสร็จเหรอ โอเคเลยมีไม่ได้เจอเป็นไงบ้าง พี่เดี๋ยวพี่บอกนะว่าพี่ที่พี่ไม่ค่อยได้มาก็เพราะว่า พี่ปวดหลัง <laughs> ดีครับพี่แหนมใหญ่สวัสดีน้องบูสกายด้วยนะครับผมค่ะอีกหนึ่งคนว่ะใครจะมาเอ่ยเล่นๆมาฮะมาเล่นขำๆนะไม่ต้องมาแบกพี่นะฮะเดี๋ยวพี่จะแจกให้นะฮะทุกคน <laughs> เล่นด้วยนะครับพี่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครพี่ขอโทษด้วยนะครับพี่จะพยายามอ่านให้หมดทุกคนเลย ผมไม่อยากทำใครไม่ได้ทำการบ้านพี่ต่อยนะเว้ยมาเริ่มกดเลย พี่จำน้องมินมาแล้วน้องมิน จำได้สิคะน้องสาวของพี่หวัดดีน้องลำด้วยนะครับผม <laughs> จะคอยมาเป็นกำลังใจนะฮะวันนี้ขอบคุณน้องสุกัญญามากเลยนะครับหวัดดีน้องนีน่าด้วยนะฮะ โควิด-19 ไทยมีไหมอ๋อมีนะครับผมก็กำลังจะหมดไปเหมือนกันนะฮะผม อยากเล่นอะอยากเล่นอะไรอะ คนไทยหัวใจ carry เหรอ
I'll let my fists do the talking.
เอาวะขอแลกก่อน FC ขอบคุณน้อง MOMOP ด้วยนะครับ พี่ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยใช่ครับผมเพราะว่าพี่ปวดหลังนะฮะ1บวก1เท่ากับอะไรเท่ากับหน้าต่างครับผม <laughs> 1บวก1เท่ากับหน้าต่างนะพี่เล่น Roblox หน่อยครับเกมดังดี มีลิงก์ใครมีลิงก์ให้พี่โหลดได้ไหมพี่ก็อยากเล่นเหมือนกันนะ Roblox อ่ะ Roblox พี่ก็อยากเล่นเหมือนกันนะ เปิดหน้าดีกว่า เปิดกล้องดีกว่าเปิดดีกว่าไหมอ่ะ เดี๋ยวพี่เปิดกล้องดีกว่าเดี๋ยวพี่จะสุ่มเปิดกล้องครบ100คนก่อนคนดูครบ100คนเป๊ะๆเลยเดี๋ยวพี่จะเปิดกล้องดูดีกว่า <laughs> เปิดกล้องเล่นๆดีกว่าหาหน้ากากก่อนหาหน้ากากหน้ากากเราอยู่ไหนวะ น้องเจอนกอยู่หน้าบ้านผัดเผ็ดเลยน้องมินเอ้ยน้องมีนา <laughs> สวัสดีครับผมคิดถึงพี่มากๆน้องอาร์มพี่ก็คิดถึงเราเหมือนกันนะฮะคนดูครบ100ก่อน <laughs> พี่จะเปิดกล้องไว้ <laughs> อยากเล่นด้วยครับผมตาหน้านะผมก็ FC ใครตามพี่มาจาก TikTok บ้างนี่ถือว่าแบบไม่ทิ้งกันเลยนะ เล่น roam raid roam หน่อยพี่อ่ะได้ดีครับพี่แหนมสวัสดีครับแบกหน่อยครับไม่ต้องแบกครับพี่แจก <laughs> ได้เลยเดี๋ยวหามาให้อ่ะ Roblox ได้เลยนะฮะขอบคุณนะฮะ ครบ100คนดูก่อนเดี๋ยวพี่เปิดกล้องให้ดูโอเคปะ โอเคนะ <laughs> เดี๋ยวพี่เปิดกล้องให้ก็อยากดูกล้องว่าอยากดูกล้องกับพี่เปล่า ใครที่ตามผม FC ใหม่ครับอ่านด้วยอ่านแล้วนะฮะพระเจ้าซีขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณนะฮะสวัสดีทุกคนด้วยดีครับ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 สวัสดีครับผมเราคนดูครบ100แล้วเดี๋ยวเปิดกล้องเปิดกล้องเฮ้ยจะ โดนแรกเลย สวัสดีฮะอยากกิน ชากังลาว อยากกินเหรอชากังลาวหนูเป็นคนที่3เป็นคนกดไลค์วิขอบคุณนะใครกดคนแรกเดี๋ยวพี่มีรางวัลให้พี่จะจุ๊บจุ๊บหนึ่งทิ้ง เฮ้ย กลาง2คนเหรอ จุ๊บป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 ุ๊บ
Coming at you.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพี่ชอบเล่นเกมอะไรที่สุดครับคือพี่ไม่ค่อยได้เล่นเกมนะ
Step up your game.
พี่เป็นคนไม่ค่อยได้เล่นเกมนะครับแล้วก็มีคนดูบอกว่าพี่แหนมครับเล่น Free Fire ให้หน่อยเล่น ROV ให้หน่อยแล้วแบบไม่เล่นก็ไม่ได้มันก็ต้องมาหัดฝึกหัดเล่นอย่างเงี้ยขอดูหน้าหน่อยครับพี่รอคนดูก็เอ้ยเดี๋ยวคนดูจะครบ100จริงอ่ะ พี่เดี๋ยวผมจบตาหน้าก่อนนะถ้าคนดูครบ100เดี๋ยวจบตาหน้าเดี๋ยวเปิดกล้องเล่นๆดีกว่า เปิดกล้องเล่นๆเปิดกล้องเล่นๆ เปิดกล้องเล่นๆเนาะ
Just bob and weave.
เฮ้ย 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 พี่แรงอะไรเหรอครับพี่แรง Diamond นะฮะ เดี๋ยวพี่เตรียมหน้ากากมาแล้วนี่อีกแค่9 คนเองเปิดหน้าดีกว่า
Welcome to the ring.
รอดได้ไงวะ ไป19 คนแล้ว เราครบ100 คนบอกพี่ด้วยนะเดี๋ยวพี่เปิดกล้องให้แต่พี่เขินนะพี่ยังไม่ได้ <laughs> พี่เขินนะพี่ได้เกิดกล้องอ่ะเอ้ยเป็น150 คนได้ป่ะ
First blood.
First blood double tap ไม่ได้ ไม่นะ
You have been defeated.
FC พี่แหนมครับโอ้ย ครบ100 คนแล้วเหรอแต่เราจบตอนนี้ก่อนได้ปะ จบตอนนี้อะจบตอนนี้ก่อนนะ แต่ว่ายังไม่ได้อัพ ulti มาหลอดอ๋อ I'm so sorry นะรักนะขอบคุณนะครับผมกดไลค์ให้แล้วนะ พี่เมื่อกี้พี่บอกว่าอะไรนะคนกดไลค์ ครบ100หรอหรือว่าไง นะ
Enemy has been defeated.
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามกลืนน้ำลายตัวเอง
Double kill.
ไม่ชุบ
You have defeated an enemy.
อย่าเด้ออย่าเด้อพี่ครบ100แล้ว เดี๋ยวพี่เปิดกล้องให้ก็ได้
An ally has been defeated.
รอก่อนนะ FC ครับ FC พี่แหนมฮะ มีใครไม่ได้เป็น FC แล้วมาดูไหมมีไหมมีไหมพี่จะได้แบบ อ้อนให้เขาอยู่นานๆหน่อยเฮ้ยมีคนบอกว่าครบ200 คนเดี๋ยวพี่แหนมค่อยเปิดก็ได้หน้ากากอ่ะโอเคก็ได้ <laughs> โคตรขี้โกงเลย รอเล่นรอเล่นคำไหนคำนั้น แรงจะรีแล้วนะพี่เอาใช่เหรอพี่เพิ่งขึ้น Diamond เองนะ แล้วพี่แบบไม่ค่อยได้เล่นด้วยไง ROV พี่เล่นไม่ค่อยเป็นนะจริงๆแล้วอ่ะ แต่แบบว่าคนดูขอให้เล่นบอกพี่แหนมเล่น ROV ให้ดูหน่อยฮะ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะฮะ ใครไม่กดไล ค์กดแชร์กดให้ด้วยนะ
Your tower has been destroyed.
มีใครกดแชร์ให้ยังครับ จุ๊บ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
สวัสดีครับผมไม่วิตตี้อะไรทำไมไม่ขนาดนั้นสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ Nhamnoys ด้วยนะครับผมปกติจะค่อนข้างที่จะเรียกพี่แหนมนะเพราะว่า ไม่นะ ไม่นะกลาง เดี๋ยวพี่เขาเปิดรอก่อนรอก่อนดิเราจบเกมก่อนดิเดี๋ยวเปิดกล้องให้แป๊บหนึ่ง ไงอะรีบเหรอ รีบเหรอ ก่อให้แสนซับไวๆนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะเป็นกำลังใจให้แบบโชคดีเลย ป้อมล่างแตกแล้วเหรอ พี่เปิดหน้าเร็วนี่พี่ก็ขนลุกเหมือนกันแล้วจะได้เปิดหน้าแล้ว126แล้วเกือบ200แล้ว200ก่อน200ก่อน200 200เดี๋ยวพี่เปิดกล้องพี่เปิดกล้อง ผมยังเหนียวเลยหน้าตายังไม่ล้างเลยนะ ผมดูใน TikTok คนน่าสงสารเลยครับพี่ขอบคุณนะฮะเป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะ อย่ามาทำค่อย อย่ามาทำเพื่อนค่อย
An ally has been defeated.
ไม่นะ รีบขาดพี่เดี๋ยวคนหาย
Double kill.
ไม่ <laughs> เป็นไร คนหายไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดให้อยู่แล้ว ครบ 100แล้วนี่ใช่ป่ะ
Enemy has been defeated.
ทรงพระเจริญก่อนพี่แหนมทรงพระเอ้ยไม่ใช่ <laughs> พี่พูดผิด
Enemy has been defeated.
มาใหม่ครับสวัสดีด้วยนะฮะพี่ต้องเปิดหน้าไม่ได้เปิดหน้ากากอย่างเดียวก่อน พี่แหนมเน็ตไม่ดีไม่เป็นไรนะฮะในเกมบอกว่าเน็ตไม่ดีไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ซีเรียสนะครับไม่ได้ลงแรงไม่ได้แบบเล่นเอาจริงเอาจังอะไรขนาดนั้นนะครับ พี่อย่าลืม ก็หน้าแข้งกลมๆอ่ะ <laughs> อุ้ยเดี๋ยว ไม่น่าเล่นเลย
Your team has destroyed a tower.
นั่นไง นั่นไงเก็บ เลือดกลับบ้าน <laughs> ไม่นะ
An ally has been defeated. Enemy double kill. An ally has been defeated.
ตาย ฉันกำลังจะตายไปกับคำว่ารัก
An enemy has been defeated.
ไม่นะ ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะครับผมสวัสดีครับพี่เอกบ้าอะไร พี่แหนมพี่แหนม พี่แหนมพี่แหนมพี่แหนม ชาวกล้วยอีกแล้วพี่ชอบเล่นเกมอะไรงะ พี่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครพี่ขอโทษด้วยนะเดี๋ยวพี่จะมานั่ง ย้อนอ่านดีกว่า หรือไม่ก็พิมพ์มาใหม่เดี๋ยวพี่จะพยายามอ่านนะพี่ไม่ได้ยิงนะแต่พี่อ่านไม่พี่พอดีเล่นเกมอยู่เดี๋ยวไม่อยากโยนเกมอ่ะ เปิดเลยรอก่อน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  <coughs> พี่โหดจังครับไม่โหดนะ ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ
An ally has been defeated.
ไม่นะเกือบตาย
Rising.
Enemy ultimate.
ยำเหนียม <laughs> น้องๆเราในเกมเล่นดีนะแต่พี่อะที่โยนเกมน้องเขาอะไม่อะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับเฉาก๊วยชากังลาวอร่อยไหมพี่ <laughs> เอาตรงๆนะพี่ไม่เคยได้กินนะฮะ พี่คนออกบานเลยอะครับพี่ออกอะไรวะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ซีเรียสนะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ต้องฝืนนะ
Tower has been destroyed.
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ แนะนำตัวก่อนนะผมชื่อ Nhamnoys นะครับหัด stream เกมเล่นๆนะฮะมาแย้วสวัสดีด้วยนะฮะ
Your team has destroyed a tower.
ใช่เพื่อนบอกใจเย็นๆ
Step up your game.
เอาแย่งบัตฟาร์มเฮ้ยบัตขอโทษพี่ช่วยฟาร์มนะบัต <laughs> โยนเกมครับโยนไปนอกหน้าต่าง <laughs> เมื่อกี้ขอโทษ บัต พี่ขอโทษ ยำเหนียม <laughs> โอ้หัวใจขอบคุณนะครับผมเคยแบนพี่ตั้งขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมมอสน้องมอสสวัสดีด้วยนะครับ มาแล้วนะน้ำปลาโปเค2สวัสดีด้วยครับผม
An ally has been defeated.
เฮ้ย skill ยังไม่โดนเลยอะ
Enemy double kill.
skill ยังไม่โดนเลยอะคิดดูดิทันไหมครับทันนะครับผม อย่าทำคอย ไม่ รอดได้ไง <laughs> รอดเฉยเลย สวัสดีก็ดูที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวสวัสดีชอบพี่มากครับชอบเหมือนกันนะครับเล่นด้วยได้ไหมครับแดงบอลเล่นได้ค่ะ เล่นได้นะคะ ผมชื่อบีมไงพี่สวัสดีน้องบีมด้วยนะฮะ
Tower has been destroyed.
เก็บคอ เช็คชื่อครับพี่แหนม น้องลาเวียสวัสดีนะจ๊ะ จำชื่อพี่จำชื่อได้หมดเลยเห็นไหมพี่จำชื่อแทบทุกคนได้เลยคิดดูสิว่าพี่แบบว่าเอาใจใส่ขนาดไหน
Your tower has been destroyed.
อยากเล่นด้วยน้องพริกไทยได้นะครับได้เลยเดี๋ยวพี่เปิดห้องให้เล่นดีกว่า FC พี่แหนมขอบคุณมากเลยนะฮะ นี่คือรออะไรอะรอพี่เปิดใช่ไหมพอพี่เปิดกล้องเสร็จปุ๊บทุกคนก็จะหนีพี่ไปพี่รู้ ฮึฉันรู้ฉันรู้ฉันรู้ดี คิดถึงนะคิดถึงตอนที่พี่แบบ stream คนดูมีอยู่2คนอ่ะ คิดถึงอ่ะตอนนี้คนดูแบบมีมาดูใช่ไหมแล้วคิดถึงจังเลยอ่ะ เสียงพี่แหนมน่ารักตัวจริงพี่ Nhamnoys ก็น่ารักนะเรื่องจริงนะ นาตยานาตยา
An ally has been defeated.
เอื้อนี่ วาร์ปก่อน <laughs> พี่เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงครับพี่เป็นผู้หญิงนะฮะกับเป็นผู้ใหญ่
Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
การบ้านการบ้าน การบ้านเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่นะไม่นะเดี๋ยวเปิดกล้องก่อน
Enemy triple kill.
ทุกคนเหนื่อยอยากดูมากใช่ไหม
Quad kill.
ว่าพี่เปิดกล้องแล้วจะเป็นยังไงฮะ พี่ใส่หน้ากากแล้วนะ
Your tower destroyed. Defeat.
<laughs> เอาเว้ย เอาเว้ย อ่ะเดี๋ยวพี่สร้างห้องก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่สร้างห้องก่อนพี่ใส่หน้ากากแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวพี่สร้างห้องก่อนดีกว่า
Light cannot exist.
มาเล่นด้วยกันนะมาเล่นด้วยกัน10 10ไหมหรือว่าไงเอา5 5พอดีกว่าเนาะว่า5ไม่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  ไม่ใช่นี้ดิอันไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ 5v5 โอเค เฮ้ยเอาละเว้ยพี่ไม่บอกนะว่าพี่เปิดกี่วินาทีแต่พี่เปิดให้ดูก่อน ห้ามล้อพี่นะ <laughs> โอเคในเมื่อคนดูครบ100 คนนะพี่ก็จะเปิดให้ดูก็ได้นะฮะกล้องเกิ้งอยู่ไหนวะกล้อง เดี๋ยวพี่เช็คกล้องก่อนกล้องมันมัว <laughs> กล้องอยู่ไหนอะเอากล้องมาอีกตัวหนึ่งเหรอ อ่ะเข้ามาพอดีเลยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะทุกคน อ้าวมันเปิดไม่ติดอ่ะ ทำไมเปิดไม่ติดอ่ะ ทุกคนพี่ไม่ได้โกหกนะเนี่ย อ่ะกดก่อนกดก่อนกดก่อนเดี๋ยว <laughs> มา อ้าวทำไมเปิดไม่ติดอ่ะ ไม่ได้โม้นะเนี่ยพี่ใส่หน้ากากอยู่นะเนี่ย ไม่นะพี่กำลังจะ กล้องอยู่ไหนวะอยู่นี่นี่วะทำไมไม่เปิดอ่ะ ทุกคนแล้ว
รอเชียร์
พี่เททุกคนหรือเปล่าวะเนี่ย ขอเล่นแรกก่อนกำลังมันเลยเมื่อกี้นี้ตาแรก
Be there in a flash.
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับพี่ยังไม่ได้อ่านเม้นต์นะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ กำลังจะเปิดกล้องแป๊บหนึ่งพี่ใส่หน้ากากแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมกล้องมันไม่ขึ้นน่ะ เนี่ยกล้องมันไม่ขึ้นนะ <laughs> แค่นี้ก่อน <laughs> แป๊บนึงเดี๋ยวพี่เปิดให้แป๊บนึง เดี๋ยวรอก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวรอจบเกมนี้ก่อน <laughs> มันเปิดไม่ได้นะพี่ขนาดพี่ใส่หน้ากากแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยจริงๆไม่ได้โกหกนะ จริงจริงจริง พี่ใส่หน้ากากพี่ใส่หน้ากากแล้วพี่ไม่ได้เมินหนูเป็นหนึ่งน้องมิน <coughs> ไม่ได้เหลี่ยมเรื่องจริงพี่เปิดไม่ได้เมื่อกี้เนี้ย พี่ซื้อหน้ากากที่ไหนครับ พี่ซื้อมีเพื่อนพี่ซื้อมาให้จาก ต่างประเทศฮะเขาซื้อมาให้มาฝากบอกว่า แหนมมันก็ต้องคู่อะไรกับหน้าตาดีๆอย่างเงี้ยมันก็เลยซื้อแบบปิดไว้ความหล่อน้องไอเดนออกมาอีกแล้วนะน้องมินสวัสดีน้องมินด้วยนะครับเขาแบบว่าพี่ไม่โกงพี่ไม่โกง พี่ไม่ได้โกงอ้าวพี่เล่น The Flash
Welcome to Arena of Valor.
ทุกคนพี่เล่น The Flash ไม่เป็นนะ
Prepare to engage.
Here they come.
<laughs> ผมไม่ชอบตอนพี่เป็นคนดูเยอะเลยกดเลขห้องไม่ทันเอ้า
I done.
<laughs> ดีค่ะพี่ Nhamnoys สวัสดีครับน้องตกใจ <laughs> พี่อายุเท่าไหร่ครับผมพี่มี Q&A อยู่นะลองไปดูได้นะเพื่อแบบว่าเราออกช่องไงฮะหน้ากากเท่จังขอบคุณนะครับพี่ไม่ได้เมินนะบางทีแบบว่าพี่อ่านไม่ทันจริงๆนะ
Here they come.
<coughs> แรงอะไรครับแรงไดมอนด์นะฮะ
I must protect everyone I love.
แวน ตัวนี้มันยังไงสิ เฮ้ย <coughs> ไม่นะ เชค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 พี่ไม่ทำตามสัญญาพี่ก็เลยจะทำไงมันเปิดไม่ได้ แล้วจะมาออะไรกันอยู่ตรงนี้วะเนี่ย The Flash I am the Flash
Here they come.
I am the Flash I am the Flash I am the Flash เฮ้ยมันมาเลดบ้านเรา
Can't be late.
ไม่นะไม่นะจะตายเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา <laughs> อะไรอ่ะผมงอนพี่แหนมแล้วอย่าเพิ่งงอนดีครับพี่แหนมสวัสดีครับคนติดตามพี่ขึ้นไวเกิน
First blood!
ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะเพราะทุกคนไงยังไม่ทิ้งพี่ไงทุกคนแบบว่าเฮ้ย
An ally has been defeated.
คือเอาจริงๆแล้วส่วนมากถ้าแทบจะ 100% เต็มเลยนะทุกคนมาในจาก
And they're off.
TikTok ใช่ไหมใครที่มาจาก TikTok กด1ให้พี่ดูหน่อยได้ไหมครับ พี่อยากรู้ว่ามาจาก TikTok พี่ไม่เคยอ่านคอมเมนต์น้องโลมทีวีขอบคุณขอโทษด้วยนะฮะผม
An ally has been defeated.
ไม่ใช่ว่าพี่ไม่อ่านพี่อ่านไม่ทันนะ เอาอีกแล้ว ใครมันหยุดนักหนีนักหนาใครหยุดเนี่ยดูชื่อเสร็จปุ๊บแล้วจะแบนไว้ให้มันเล่นด้วยทั้งวันเลยนะคอยดู คอยดู ใครกดหยุดอีกนะเดี๋ยวคอยดู ผมอยากเล่นกับพี่อะครับรอตาหน้านะ แหนมอร่อยไหมครับพี่
I gotta run.
<laughs> ลองดูได้นะ ตอดเฉยๆตอดหนีออกมาพ่อหนุ่ม เนี่ย พี่จะลง stream แล้วเนี่ยอ๋อหนึ่งเต็มเลยนะพี่จะลง stream แล้วถ้ากดกันแบบเนี้ย อุตส่าห์เปิดให้เล่นนะพี่ไปเล่นคนเดียวดีกว่านะพี่งอนเรา <laughs> พี่น้อยใจเป็นเหมือนกันนะเนี่ยดูสิเห็นไหม
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
จับได้ป่าสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีคนดูที่เข้ามาดูด้วยนะครับผม
I gotta run.
<coughs> ผมมาจาก ยูสุครับ
One cyclone coming right up.